หลังพายุโหมกระหน่ำ มีลูกสุนัขถูกน้ำพัดมาอยู่ข้างถนน ลูกสุนัขตัวน้อยสองตัวยังไม่ลืมตาดูโลกด้วยซ้ำ นอนเปียกปอนอยู่ข้างถนนดูน่าสงสารยิ่งนัก คนขับรถขนของผ่านมาเห็น จึงเข้าไปช่วยชีวิตเจ้าตัวน้อย สุนัขก็เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นกัน เมื่อเห็นเหตุการณ์ก็ไม่สามารถทอดทิ้งพวกมันไว้ที่นี่ได้ คนขับใจดีมากพาพวกมันกลับไปด้วย ลูกสุนัขถูกน้ำท่วมซัดกระจัดกระจายไปทั่ว คนขับค่อยๆอุ้มมันขึ้นมาทีละตัว แม้ว่าจะไม่รู้ว่าลูกสุนัขเหล่านี้มาจากไหน แต่นั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ สิ่งแรกที่เขาทำคือพาลูกสุนัขทั้งหมดกลับไปเป่าตัวให้แห้ง เพราะเจ้าตัวเล็กอาจจะป่วยได้ ถ้าเกิดมันป่วยขึ้นมาจะลำบาก หลังจากเดินดูอย่างละเอียดก็พบลูกสุนัขทั้งหมดห้าตัว พวกมันดูหวาดกลัวมากส่งเสียงร้องอย่างต่อเนื่อง ในเวลานี้เด็กน้อยคงคิดถึงแม่มาก คนขับหยิบผ้ามาเช็ดตัวให้พวกมัน ดูจากการดิ้นรนคงเป็นสัญชาตญาณของการเอาตัวรอด แต่โชคดีที่พวกมันได้พบกับคนแปลกหน้าที่ใจดี จากนั้นคนขับรถก็พาลูกสุนัขทั้งห้าตัวไปส่งของด้วยทั้งวัน เมื่อกลับถึงบ้านก็มืดแล้ว คนขับวางพวกมันไว้ใต้ที่นั่งด้านหน้า ลมร้อนภายในรถทำให้ตัวพวกมันแห้งสนิท บางตัวก็หลับอยู่ในนั้น เพื่อดูแลพวกมันให้ดี คนขับค้นหาข้อมูลและซื้อนมแพ็คกับขวดนมมา เพราะพวกมันไม่มีแม่ ดังนั้นจึงต้องป้อนนมให้ลูกสุนัขด้วยมือ ด้วยความไม่เคยมีสัตว์เลี้ยงมาก่อน เขาจึงทำรังง่ายๆให้พวกเด็กๆ หวังว่าพี่น้องทั้งห้าตัวจะอยู่ที่นี่อย่างมีความสุข เมื่อตัวแห้งแล้วมันดูน่ารักมาก จากนั้นเขาก็ป้อนนมให้แก่เด็กๆ ต้องบอกว่าเขาเหนื่อยมากหลังจากส่งสินค้ามาทั้งวัน ยิ่งไปกว่านั้นเขายังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย แต่พอเห็นเด็กๆดูดนมอย่างอร็ดอร่อย คนขับก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจเป็นอย่างมาก ลูกสุนัขที่กินอิ่มแล้วก็เริ่มหลับ การเลี้ยงลูกสุนัขห้าตัวไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องให้เวลากับพวกมันเป็นอย่างมาก และต้องป้อนนมทุกๆสามชั่วโมง เจ้าตัวเล็กยังอายุไม่ครบเดือน ไม่สามารถควบคุมปัสสาวะได้ บางครั้งมันก็ฉี่รดตัวเอง เขาก็ต้องหยิบผ้ามาเช็ดตัวให้มัน เพราะเขาได้ไปค้นหาข้อมูลมาว่า ลูกสุนัขที่อายุไม่ครบเดือนจะไม่สามารถอาบน้ำได้ จึงทำได้เพียงแค่เช็ดตัวไปก่อน ในวันรุ่งขึ้นเขาสังเกตดู ลูกสุนัขทั้งห้ามีสีขนที่แตกต่างกัน แม้จะไม่รู้ว่าพวกมันเป็นพันธุ์อะไร แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีที่ได้ดูแลพวกมัน จนกว่าจะมีคนใจดีรับไปเลี้ยง ไม่นานก็ได้เวลาที่พวกมันต้องกินนม ดูพวกมันกินนมอย่างน่ารัก อดไม่ไหวที่จะรอดูหน้าตาตอนพวกมันโตขึ้น หลังจากนั้นไม่กี่วันพวกมันก็ลืมตาได้ เริ่มสำรวจโลกใบนี้ด้วยความอยากรู้อยากเห็น พวกมันดูน่ารักตัวอ้วนขึ้น ความหวาดกลัวในอดีตค่อยๆหายไป ห้าพี่น้องกอดกันกลม แม้ชีวิตเขาจะลำบาก แต่พอมีลูกสุนัขตัวน้อยเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเขา ทำให้ชีวิตของเขามีสีสันมากขึ้น หากคุณดูจนถึงตอนนี้แล้ว โปรดกดหัวใจให้กำลังใจและขอบคุณเขา ที่สละเวลาเพื่อช่วยชีวิตน้อยๆทั้งห้าชีวิตไว้ แม้ว่าตัวเขาจะงานยุ่งเพียงใด